โอ้
อะไรวะ นัดแล้วก็ยังไม่มา มันเป็นคนนัดด้วยในตั๊กอ่ะ
นี่อุตส่าห์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่านัดจากเพื่อนเราก็ต้อง อดนอนมาเพื่อมาหาเพื่อนดีว่าได้ เบอร์ดี้ชื่นใจ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ถึงคิวพี่
สวัสดีค่ะ อ้าว
ยังทำไม
รีบไปไหนพี่เก๋
โอ้ นี่เขาอุตส่าห์ทำให้คลายเครียดเป็นอะไรทะเลาะกับแจงเหรอ
เครียดเหรอพี่
เครียดอะไรอ่ะมีเรื่องอะไรมาบอกพวกพี่ได้
ว่าไปทำงานมาไง
เมื่อวานทำงานก็ดีก็ได้เงินเข้าบ้านนะหนู
ที่ทำงานคนเยอะไง กลับมาไม่สบายใจว่ะ
ไม่สบายใจเรื่องอะไรหนูบอกพวกพี่เลยลูก
2 ขีดเลย
ฮะ
ขึ้น2 ขีดเลยแล้วไปทำงานมาแล้วด้วยนะ ขึ้น2 ขีดจริงพี่ไม่มุกเลยอันนี้เครียดจริงขึ้น2 ขีดเติม500แม่งขึ้น2 ขีดเอง
โอ้โถ
น้ำมันแพงนะช่วงนี้น้ำมันแพงว่าจะเติมเฮลบอยนะมันรถคงไม่วิ่งนะ
จะบ้าเลย รถบ้าแต่เฮลบอย
เอาพี่หลุยปั่นสามล้อเสร็จก็มาเลยเหรอ ฮะ
คนเราเว้ยกูไม่ได้ร่ำรวยอย่างพวกเองเว้ย
ทำไมพี่ใส่ขาสั้นแล้วดู feel ไม่เหมือนพวกผมเลย feel เหมือนพี่ปั่นสามล้อมากเลย
นี่เอางี้ว่า
ทรงบุคลิกเนาะ
มึงว่ากูเงี้ยมึงเกิดทันรองเท้ากูป่ะนี่ถ้าไม่ใช่งานเลี้ยงรุ่นไม่มาเนี่ย
เลี้ยงลูกไหน
ไม่ใช่งานเลี้ยงรุ่นกูไม่มานะเนี่ย
แหมพี่นานๆเจอที
และไอ้คนที่นัดเนี่ยไอ้ตั๊กเนี่ยเป็นคนนัดด้วยมันบอกเลยเดี๋ยวมันปิดร้านเลยเลี้ยงพวกเราเนี่ยแล้ว
อันนี้ถามนะอันนี้ถามแบบอยากรู้นะ
ถามเลย
กับที่โคราชยังติดต่ออยู่ไหม
ก็จะมีบ้างนิดหน่อย
เอาจริงดิ
พอใจมึงยัง แต่บางคนเราจะไป
นี่ไง
อ้าว
ฮัลโหลมาแล้วค่ะ
เฮ้ยตั๊ก
โอ้โห
แฟน
ก็รู้แหม
ไม่เจอ
กันเลยสบายดีนะพี่สบายดีนะคะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี
สบายดีนะคะ
สวัสดีครับ
โอ้พี่เก๋
สบายดีนะคะ
คิดถึงมาก คือไม่คิดว่าได้เจอนะแล้วแบบ ยัง friendly เหมือนเดิมนะยังเป็นคนอย่างนี้ดีแล้วดีแล้ว เราเพื่อนกันเราเพื่อนกัน friendly มาก friendly มากนะ
เฮ้ยแจ๊ด
ฮะ
friendly มาก
มึงลืมไปหรือเปล่าวะ
เอาจริงๆนะอย่าว่าแต่มึงกูเป็นผัวกูก็หึง
ไม่อะไร
แฟนกู
พี่
มึงบ้าปะเนี่ยมึง กอดโคตรนานเลย
ตั๊ก ไม่ใช่อย่าคิดมาก
ฉันหึงนะเก๋
เขาเป็นน้องเราเขาเป็นน้องเรา
พี่เราก็
กอดพี่หน่อยดิ
แล้ว เฮ้ยพี่
โหมึงจะกอดมึงอยู่บ้านมึงกอดกันยังไม่พออีกเหรอวะ
เราก็คบกันอย่างนี้มาตั้งนานแล้วใช่ไหม
เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียน
เนี่ยเห็น
ใช่
เลย
ป่ะ
แต่มันคิดถึงอะมัน พวกเราก็แบบนะพี่นะไม่ได้เจอกันนานผมคิดถึงพี่มากเป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่ได้เจอเป็นห่วง สบายดี
เหรอพี่
เนี่ยมันคือ
ไม่
บ้านยังอยู่ที่เดิมเบอร์เดิมใช้เหมือนเดิมเลยนะ
น้อง
เหมือนเดิมไม่แต่ว่าผมโทรหาพี่ไม่ติดพี่เปลี่ยนเบอร์อะไรป่ะ
ไม่มีเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเรา
เหรอ
save กันใหม่
ได้พี่
เห็นป่ะ
ยังเหมือนเดิมนิสัยเหมือนเดิมเลยนะผมคิดว่าจะเปลี่ยนไปได้ดิบได้ดีแล้ว
น่ารักแฟนคุณอ่ะ
ครับพี่
ดีใจกับเพื่อนนะที่แบบแฟนคุณเข้ากับพวกเราได้
ไม่ต้องคิดมากนะเพื่อนตั๊กก็เหมือนเพื่อนเราตั๊กกอดเพื่อนเราก็กอดเพื่อน
ไม่พี่ผมอยู่แบบนี้นะโค้งแบบฝรั่งพี่มันสบายๆนะ
แล้วแฟนกู ก็ใช่ไง
ก็รู้ไง
โอ้โหนี่ก็ดึงจนเสื้อจะขาดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปกอดกันที่บ้านก็ได้
ไม่เอาจะกอดกันตรงนี้สิ
ที่บ้านเธอ
จุ๊บทีนึงเอามา
เอาหน้าแดง
แต่งงานกันเมื่อไหร่
ปีที่แล้ว
เหรอ ก็ปีแล้วแต่ผมไม่ได้ไปไงเสียดาย
เดี๋ยวแต่งใหม่เดี๋ยวแต่งใหม่ก็ได้
ฮะเฮ้ยบ้าพี่แฟนพี่น่ารักก็ตาย
แต่งใหม่
เขาดีแล้ว
ไอ้นี่ทำเหมือนเมื่อก่อนร้านนั่งเล่นเลย
นี่มึงอย่าไปแก้ตักมันมึงก็รู้ว่าเขาเป็นคนหึงแฟนเขา
ชนแก้วดีกว่าเราระลึกความหลังแต่ก่อนเรายังไงกันนะเรายังไงกันนะเราต้องอย่างนี้อ๋ออย่างนี้ต้องถอดแมสไหมอ่ะเรา
ไม่เดี๋ยวเนี่ยอันนี้ซ้อมก่อนที่เราเคยนี่ไง
ทำยังไงนะ
นี่อย่างนี้ไง
อ๋อโอเคโอเค
อย่างนี้กันได้นะเดี๋ยวผมชงให้
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมชงให้
โอเคโอเค
มาเลยพี่มาเลย
ที่รักจ๋า
จ๋า
แป๊บนึงนะฮะ โอเคนะครับผมจะมัดผมให้นะคะที่รักขา
กลัวกินถั่วแล้วเลอะเหรอคะ
ใครเป็นเมียเขาปลื้มอะเนาะ
มีเก้าอี้ไหม
ใครเป็นเมียเขาคงปลื้ม
ทำไมน่ารักขนาดนี้
โหดูแลดีมากเลย
แค่กินถั่วต้องรัดผมด้วยเหรอคะ
เชิญครับเชิญครับเชิญ
ไม่ใช่
พี่เราไปแก้กรรมมาชาติที่แล้วพี่ไปฆ่าเด็กไว้เยอะป่ะ
มันเกี่ยวอะไร
ตัวเดียวเท่านี้
โหถ้าตักจะน่ารักขนาดนี้เดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านไปเราตบรางวัลให้นะ
ไม่มีความสุข
อ๋อถึงว่าประชุมบทกันพอกูไม่ว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อมึงเขียนมาเพื่อสนองตัวเอง
บทนี้มันดี
ตรวจบทเองด้วยโอ้โห ถึงว่าแจ๊ดบอลหลุยทั้งหน้าแทบจะไม่ได้อะไร
ไอคนที่เราชอบเขาไม่เอามานะเขาจะเอามาจากของเขาอ่ะ
ของหนูใครชอบใครของหนูชอบใคร
แจงไงจะให้แจงมาทุกเทป โอ้ยอะไร ก็คนรักเมียก็อยากให้เมียมา
แม่บรรยากาศชายทะเลของคุณมาช่างหวานแหววซะเหลือเกิน
กันนะถ่ายเซลฟี่กันไหม
อยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนานๆเราเจอกันทีนึง
เอามาค่ะ
ไม่พี่ไม่ได้เจอบ่อยด้วย แต่พี่
ถ่ายเซลฟี่มา
ไม่ลืมพวกผมเลย
แกถือให้ไหมแกถือเก็บ
เหมือนเดิมตลอดเลยเอ้ย ถ่ายด้วยถ่ายด้วยไอ้เดี๋ยว เอาโทรมาอีกแล้วหวยฮานอยโทรมาตามอีกแล้ว
โอ้โหแต่หวยฮานอย
เอาพี่มาเดี๋ยวส่งไลน์เครื่องผมนะ
เก๋ทำอะไรอะเก๋
ก็แค่ถ่ายรูปเองก็เพื่อนเธอทั้งนั้นเลย
ฉันหึงนะเก๋
พี่จะมาหึงอะไร
ตาไม่เข้าเรื่อง
พี่พวกผม
มันแฟนกูนะเว้ย
ผมก็มีเมียกันหมดแล้วแล้วเนี่ยเขาก็รู้ผมอย่างนี้กันมาตั้งนานแล้วพี่ตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้ว
แค่ถ่ายรูปเฉยๆ
ไม่ได้นะเก๋
ตาก็รู้ว่าเราเป็นคน friendly แหม
พี่หึงเธอนะเก๋
พี่หึงไม่ได้สมัยก่อนนะตอนผมเรียนมหาลัยนะผมนี่นั่งก่อนจะกลับนี่ก็กอดกันก่อนจะกลับก็กอดกันตอนผมจะเลิกแยกกันที่มหาลัยอย่างเงี้ยอ่ะพี่ก็กอดพี่บอลกอดผมตอนเรียนเสร็จอ่ะเนี่ยแล้วตอนที่ลุงมาโบกรถอ่ะเขาก็กอด ตอนเรียนมหาลัยที่ลุงมาโบกรถให้ผม
กูไม่ได้เป็นรปภของโรงเรียนกูเรียนกับพวกมึงไงนี่รุ่นพี่
สมัยก่อนมันได้ไงแจ๊ดตอนนี้เก๋เขาเป็นแฟนของฉันแล้ว
นี่
เอางี้
ถ่ายรูปเองเฉย
โธ่เก๋ ฉันหึงจริงๆนะเนี่ย
พี่ถ้าอย่างเงี้ยพี่
อย่าทำแบบนี้อีกนะ
พี่เก๋กลับบ้านดีกว่าพี่ถ้าอย่างเงี้ยไม่สนุกแล้ว
ถ้ามึงหึงเมียมากมึงก็เอาเมียกลับบ้านไปเถอะไป
เล็กๆน้อยๆแค่นี้ทำลายบรรยากาศเพื่อนๆน่ะไม่เอานะเก๋ไม่ชอบนะแบบเนี้ย
แรกๆไม่เป็นอย่างนี้เลยวะ
คบกันก็ต้องมั่นใจตัวเราสิ
โอเคฮะ
เข้าใจไหม
พี่เชื่อใจเธอเก๋
ไม่หึงนะ
เอ้ยอย่าหึงนะ
ไม่หึงเลยเว้ย
อ้าว
เก๋ นี่เอาแล้วไงพี่หลุย
เอางี้เอาสมัยตอนที่เราสมัยเรียนเลยดีกว่าที่เราไปเที่ยวซุปกันน่ะ
ฮะ
เที่ยวซุป
ซุปไหน
ซุปเปอร์ตาไงที่เราไปเต้นกันไงที่เราไปเต้นกันไปกันหมดนี่เลยไง
พี่ไปเที่ยวกับพ่อผมมาเปล่า ทำไมเก่าขนาดนั้นน่ะ
ซุปเปอร์ตาไงที่เราไปดิ้นกันน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะขอทวนความทรงจำงั้นต้องดนตรีมาก่อนเราจะได้นึกภาพออกเราเต้นเพลงอะไรกันนะหลุย
รู้สึกจะของไวยพจน์อ่ะ
ไวยพจน์อะไรอ่ะนิโก้อะไรเปิดเพลงไวยพจน์บ้าปะเนี่ย
โอเคลองเพลงมาลองแบบนึกถึงอดีตนิดนึง
พี่เต้นเซ็กซี่มาก
ลองดนตรีมาให้ดนตรีมา
ที่เคยเห็นเขาเต้นแบบไหนเขาเต้นแบบไหน พี่เก๋เต้น
เฮ้ย พี่จำไม่ได้เหรอ
ถ้ามันเก๋เต้นต้องเคลียร์โต๊ะนะเก๋ต้องขึ้นไปเต้นบนโต๊ะ
เอาเลย
เอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเกรงว่าศัตรูเราจะสูงไม่พอพี่นะ ผมว่าแค่นี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าพี่
เต้นกอดโต๊ะแล้วกันนะ
ได้เลยกอดโต๊ะไป
เราต้องมาด้วยกันด้วยสิเราเต้นด้วยกันเราต้องด้วยกันเต้นด้วยกันเราต้องเต้นด้วยกัน อะไร เดี๋ยว
ทำไมกูแรงอยู่คนเดียว กูไปด้วยกันสิ กูปล่อยให้กูแรงอยู่คนเดียวข้อพับขากูไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ทำไมตักไม่มาเต้นด้วยกันล่ะ
เต้นกับพวก
แต่มัน friendly มากเกินไปอะ
พี่เต้นกับพวกผมก็ได้มา
เต้นด้วยกันมาให้ดนตรีมา
เปิดพื้นที่พี่เต้นเลย
มา
โอเค
ไอ้แจ๊ด ไอ้แจ๊ด แฟนกู
พี่ก็เข้ามาเต้นสิพี่ไปเต้นอะไรตรงนู้นแล้ว
รู้สึกว่าเองเนี่ยปัญหาเยอะอยู่คนเดียว
อีกทีนึงแล้วกันเอามา
เต้นมันสนุกเต็มที่เลย
มันเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
รีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ